สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ บีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในหัวข้อนักเล่นแร่แปรธาตุทางจิตวิญญาณนะคะ คำว่านักเล่นแร่แปรธาตุทางจิตวิญญาณคืออะไรนะ ในส่วนตัวที่ทำไมถึงต้องการสื่อคำนี้ออกมา เพราะว่าเป็นนึกถึงคำว่า The Magician นะคะ คือนักเล่นแร่แปรธาตุ แต่นั้นก็มาแนวเสกนะคะ แนว Manifest แต่ บีจะเน้นเรื่องการใช้การเล่นแร่แปรธาตุทางจิตวิญญาณด้วยการวางอารมณ์ วางดวงจิตในการรับรู้สภาวะต่างๆที่เข้ามาในชีวิตนะคะ ในทุกขณะ ทุกเวลา ทุกวันที่มีคนรอบข้างหรือว่าอะไรต่างๆที่มันเข้ามากระทบจิตใจเราอะค่ะ แล้วมันสร้างสภาวะต่างๆนู่นนี่นั่นเข้ามา ถ้าเป็นสภาวะที่ดีเป็นสภาวะพลังบวกมันก็ดีไปค่ะ ถ้าเป็นสภาวะที่เป็นพลังลบ เราจะวางจิตยังไงอะคะ ให้เรารับรู้เข้าใจและก็วางลงนะคะ วางจิตของเราให้เป็นเหมือนกระจกแก้วใสๆอะค่ะ ที่ไม่ว่าจะใครจะสาดอะไรเข้ามา หรือว่าจะมีอะไรสาดเข้ามาใส่เราเนี่ย กระจกนั้นก็จะไม่ ไม่ซึมซับมันไว้อะ มันก็จะไหลลงไปแล้วก็สามารถเช็ดออกได้อย่างง่ายดายนะคะ ไม่มีการซึมซับยึดติดกระจกนั้นๆ แต่ถ้าเราวางจิตแบบว่า ฉันพร้อมรับกับทุกสิ่ง ซึมซับกับทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิต ถ้าเป็นพลังลบที่มันเข้ามาบ่อยๆประจำๆนะคะ เราก็จะมีแต่พลังลบที่มันติดอยู่กับจิตของเราอะค่ะ แล้วก็ลบออกได้ยากด้วย เพราะฉะนั้นมันเป็นการวางจิต ต้องรับรู้และเท่าทันมันนะคะ เท่าทันในจิตวิญญาณของตัวเอง เท่าทันในดวงจิต เท่าทันในอารมณ์ในขณะนั้นว่า เอ๊ะ ตอนนี้มันมีอารมณ์อะไรเข้ามานะคะ วางจิตให้เป็นนิ่งๆ รับรู้ เข้าใจและวางลงนะคะ ว่าทุกอย่างมันก็เป็นเช่นนั้นอยู่แล้ว ทุกอย่างที่มันเข้ามาในชีวิตอะค่ะ มันเป็นเช่นนั้นอยู่แล้ว ในแต่ละเส้นทางของแต่ละบุคคลนะคะ ที่เขาเลือกเดินนะคะ มันมาจากทางเลือกของเขาเอง เพราะว่ามันมีคำว่า free will อะค่ะ free will ก็คือทางเลือกเสรีนะ เจตจำนงเสรีของแต่ละบุคคล ต้องทำความเข้าใจนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่เรียนรู้มาก็คือทุกพลังงานนะคะ ทุกดวงจิตอะ เรามาจากแหล่งพลังงานต้นธาตุกำเนิดเดียวกัน แต่เราเลือกลงมาในโลกใบนี้ค่ะ เพื่อที่จะเรียนรู้ แต่ทีนี้วิธีการเรียนรู้ของแต่ละบุคคลมันแตกต่างกันไป เหมือนกับเราเลือกเรียนในมหาลัยนะคะ ว่าฉันจะเรียนสาขาวิชานี้ ฉันจะเรียนสาขาวิชานั้น แต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่บางคนก็เลือกที่จะเดินสู่เส้นทางที่ราบเรียบ เส้นทางลัดตัดตรง ทำตามกระบวนการไปสู่เป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว แต่บางคนรู้สึกว่ามันราบเรียบเกินไปอะค่ะ ฉันขอไปอีกเส้นทางหนึ่งที่มันขรุขระ ขอเข้าลุกเข้าพงนิดนึงนะคะ เพื่อจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง สิ่งที่เขาอยากรู้อะ เพื่อที่จะไปส่งต่อกับผู้คนที่เขาจะต้องถ่ายทอดในอนาคตก็เป็นได้นะคะ เรามีหน้าที่เพียงรับรู้เข้าใจและวางลงในความเป็นไปของแต่ละชีวิตนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเข้ามากระทบเราก็แค่รู้ว่าทุกอย่างมันก็เป็นเช่นนั้นอยู่แล้ว ทุกอย่างมันเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไป เป็นความจริงของทั้งโลกอะค่ะ มันคือสัจธรรมความเป็นจริง เกิดขึ้นแล้วเราก็แค่รับรู้เข้าใจแล้วก็วางลงไม่ซึมซับมันเข้ามานะคะ หลายๆคน เคยได้ยินคำว่า manifest อะค่ะ แต่จะ manifest ยังไงให้มันได้ในสิ่งที่ต้องการ และอย่างรวดเร็วนะคะ เราก็แค่รับรู้อะค่ะ และเชื่อค่ะ เชื่อจากภายในนะคะ ด้วยความรู้สึกที่เต็มเปี่ยมและบริบูรณ์ สมบูรณ์ บริบูรณ์พร้อมในตัวเองว่าฉันมีสิ่งเหล่านั้นอยู่แล้ว ฉันแค่กำลังเดินไปหยิบมันมาแค่นั้นเอง เรามีสิ่งนั้นอยู่แล้วค่ะ เพราะเราบริบูรณ์พร้อมอยู่แล้วตั้งแต่แรกตั้งแต่ลงมาเกิดนะคะ เพียงแค่เราลืมไปแค่นั้นเองว่าเราคือใคร เรามาจากไหนและเราจะต้องไปไหนต่อ และลงมาเล่นเพื่ออะไร หลายๆคนก็เลยถูกกระตุ้นเตือนนะคะ ถูกตันกระตุ้นกันกระแทกเพื่อให้ตื่น รู้ขึ้นมาว่าเธอมาทำอะไรที่นี่ และเธอจะต้องไปไหนต่อ และเธอต้องทำอะไรบ้างระหว่างทางนั้น เพื่อสร้างสิ่งใดขึ้นมาให้แก่ดวงจิตของเธอเองนะคะ เพื่อจะได้กลับไปสู่บ้านที่แท้จริงได้อย่างไร ตามเส้นทางที่แต่ละบุคคลเลือกมา แค่นั้นนะคะ เรามีหน้าที่เพียงแค่รับรู้เข้าใจและวางลงนะคะ ทำจิต และแล่ไปธาตุจิตตัวเองค่ะ ดวงจิตตัวเอง ให้เป็นเหมือนแค่เครื่อง อะไรบางอย่างที่เพียงแค่รับรู้แต่ไม่ซึมซับอะค่ะ รู้ในความเป็นไปแต่ไม่ซึมซับอารมณ์ที่มันเป็นฝ่ายลบนะคะ อะไรที่เป็นฝ่ายบวกหรือมีประโยชน์เราก็เอามาเรียนรู้ เข้าทำความเข้าใจและสร้างประโยชน์ให้แก่ตัวเองนะคะ และเผยแพร่องค์ความรู้นั้นออกไป อะไรที่ไม่เป็นประโยชน์เราก็วางลงอะค่ะ แค่รับรู้ว่ามันทุกอย่างมันต้องมีหยินหยางหรือว่าขาวดำนะคะ เพื่อสร้างความสมดุลให้กับโลกใบนี้ แค่เข้าใจและวางลงว่าแต่ละละคนนะคะ เขาเลือกที่จะไปทำหน้าที่ในแต่ละส่วนของตนเอง ไม่มีความแตกต่าง แค่เราทำหน้าที่ที่แตกต่างกันแค่นั้นค่ะ ทำความเข้าใจในจุดนี้ชีวิตก็จะมีความสุขขึ้นเยอะเลยค่ะ เพราะว่าเราจะไม่แบ่งแยกตัดสิน หรือว่าเลือกฝ่ายเลือกข้างใดๆเลย มันจะเข้ามาสู่ความหมายที่แท้จริงของคำว่ารักไร้เงื่อนไขอะค่ะ ไร้เงื่อนไขคืออะไรนะคะ หลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจความหมายของคำนี้อย่างถ่องแท้ว่ามันคืออะไร จริงๆแล้วอะสำหรับบีนะส่วนตัวมันคือความเข้าใจอะ ไม่แบ่งแยกและไม่ตัดสิน รักได้อย่างไร้เงื่อนไขและไม่มีเงื่อนไขที่จะไม่รักด้วย เพราะว่าทุกอย่างมาจากแหล่งพลังงานต้นกำเนิดเดียวกันนะคะ ทุกคนทุกดวงจิต ไม่ว่าจะเป็นสรรพสิ่งใดๆในโลกนี้ค่ะ มาจากแหล่งพลังงานต้นธาตุกำเนิดเดียวกัน ที่เลือกลงที่จะมาเรียนรู้ในวิถีที่มันแตกต่างกันแค่นั้นเองอะค่ะ เพราะฉะนั้น เราก็คือเขา เขาก็คือเรา บางทีมองไปรอบข้างอาจจะ เป็นเพียงแค่ตัวเราในรูปลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไป เพราะว่ามันแตกมาจากพลังงานเดียวกัน ขอเพียงแค่เราทำความเข้าใจในจุดนี้ค่ะ ก็จะเข้าใจอย่างลึกซึ้งเลยว่า คำว่ารักไร้เงื่อนไขคืออะไร มันเป็นเรื่องของมิติของจิตวิญญาณนะคะ เป็นเรื่องของมิติที่ห้า ไม่ใช่มิติแห่งกายภาพว่ารักไร้เงื่อนไขแล้วฉันต้องไปรักทุกคนแบบไม่มีเงื่อนไข ใครจะมาทำร้ายฉันก็ได้ ใครจะปาอะไรใส่ฉันก็ได้ ฉันรัก ฉันเลยไม่วิ่งหนี อันนั้นเป็นการ เข้าใจผิดนะคะ มันการทำร้ายหรือว่าเบียดเบียนตัวเองด้วยซ้ำ หลักของโลกใบนี้ค่ะ ง่ายๆในการสร้างสุขในชีวิตของตนเองและผู้อื่นก็คือ ไม่เบียดเบียนจักรวาลตัวเองและไม่เบียดเบียนจักรวาลผู้อื่นนะคะ เพราะแต่ละคนก็มีจักรวาลของตนเอง เพียงแค่เลือกเขียนบทมาแตกต่างกันแค่นั้นเอง บางคนเลือกที่จะไปทางลัดตัดตรง บางคนเลือกที่จะไปทางอ้อม ก็เป็นเรื่องของแต่ละบุคคลนะ เรามีหน้าที่เพียงแค่รับรู้เข้าใจและวางลง เข้าใจในทุกสรรพสิ่ง เข้าใจในจิตวิญญาณของเราว่า เราลงมาเพื่ออะไร เมื่อถูกกระแทกหรือว่าถูกกระตุ้นนะคะ ด้วยกระบวนการต่างๆ จากองค์รู้ภายในเนี่ย ถ้าเราตื่นรู้เนี่ย ตื่นแล้วจะไปไหนต่อ ตื่นแล้วต้องรู้ค่ะ ต้องรู้ที่จะเลือกที่ว่าจะเรียนรู้ว่าจะ ไปทางไหนต่อกับชีวิต ตามสิ่งที่เราเขียนมา บางคนอาจจะเขียนมาเพื่อ ฉันต้องการมาเพื่อสร้างความสุขให้กับตัวเอง และส่งพลังงานดีๆให้กับโลกใบนี้ อันนั้นก็ถือว่าดีที่สุดแล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็น ขั้นพื้นฐานของแต่ละดวงจิตเลยนะคะ เพียงแค่เราทำดวงจิตให้เรียนรู้ มีความสุขกับตัวเอง และแผ่กระจายความถี่จากตัวเราอย่างง่ายๆเล็กๆเนี่ย ออกไปสู่คนรอบข้างเนี่ย มันก็ช่วยยกระดับความถี่มวลรวมของโลกใบนี้ได้แล้ว รวมไปถึงกระจายออกไปทั่วทั้งจักรวาลนะคะ เพราะว่า ทุกอย่างมันจะเริ่มจากโฟตอนหรือเริ่มจากอิเล็กตรอน เริ่มจากอะไรเล็กๆเนี่ยแหละค่ะ และกระจายวงกว้างออกไป มันไม่ได้มาจาก การเอาก้อนใหญ่ แล้วแตกแล้วก็ฉันต้องมาจากความยิ่งใหญ่นะคะ จริงๆเราก็มาจากจุดเล็กๆเดียวกันนะคือโฟตอน หรือสนามพลังงานฮิกอะไรต่างๆที่มีการค้นพบในปัจจุบันนะคะ เธอก็คือฉัน ฉันก็คือเธอ เพราะ เราเหมือนกันหมดอะค่ะ ไม่มีความแตกต่าง เพียงแค่ มาอยู่ในมิตินี้ในรูปลักษณ์หรือรูปร่าง หรือ หน้าตาที่แตกต่างกันแค่นั้นเอง แต่ ในส่วนของดวงจิตวิญญาณของแต่ละคน เดิมแท้แล้วเราเหมือนกันหมดอะค่ะ ไม่มีใครแตกต่างเลย เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จักวิธี หรือรู้จักทำตัวเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุหรือ magician นะคะ นักเล่นแร่แปรธาตุทางจิตวิญญาณนะคะ ชีวิตเราจะมีความสุขได้อย่างง่ายดาย เพราะว่าเรารู้ทริคง่ายๆค่ะ เพียงแค่การวางอารมณ์ ที่จะรับ สิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิต วางจิต วางยังไงคะให้จิตเรามีความสุข วางยังไงให้จิตเรารับรู้ ว่าทุกอย่างมันก็เป็นเช่นนั้นอยู่แล้ว เข้าใจในทุกสรรพสิ่ง และปล่อยให้มันเป็นไปตามกระบวนการนะคะ เพราะว่าในแต่ละอย่างที่เข้ามาในชีวิตอะค่ะ มันมีกระบวนการต่างๆที่ทางจักรวาลหรือองค์คุรุได้ ค่อยๆทยอยนะคะ ทยอยส่งมาให้กับเราตามวาระหรือตามความถี่ของเราที่อยู่ในณปัจจุบันขณะนั้นๆนะคะ เพียงแค่เราอยู่กับปัจจุบันขณะอะค่ะ และรู้จักการวางจิตวางอารมณ์ เพื่อไปสู่เป้าหมายที่เราเขียนไว้ เพราะสุดท้ายแล้วทุกคนก็ต้อง คืนกลับสู่บ้านที่แท้จริงค่ะ เพียงแค่จะใครจะไปเร็วไปช้าแค่นั้นเอง มันเป็นเส้นทางเลือกเสรีนะคะ บางคนอาจจะเพิ่งลงมาเกิดไม่นานเขาก็อยากจะอยู่ต่อ และเล่นไปเรื่อยๆ แต่บางคนอยู่มานานแล้วเป็นโอโซนะคะ เขาก็อยากจะกลับแล้ว เพราะฉันได้ทำหน้าที่ ทำตามแผนงานที่เขียนไว้มานานนมและอยากจะกลับบ้านเสียทีนะคะ ก็แล้วแต่เส้นทางเลือกมันเป็นฟรีวิวอะ หรือว่าเจตจำนงเสรีที่ต้องการจะเลือก อย่างไร แต่สุดท้ายแล้วเลือกอย่างไรมันก็อยู่บนความ balance นะคะ ตามหน้าที่ของแต่ละคนที่เขียนมาในแต่ละภพแต่ละชาติว่าจะสร้างสมดุลให้กับโลกใบนี้อย่างไร และก็ กลับบ้านอย่างแท้จริงอย่างไร หลายคนจะศึกษาในเรื่องของ Twin Flame Soulmate ซึ่ง ความเข้าใจอย่างแท้จริงของสิ่งต่างๆที่คำบัญญัติต่างๆเหล่านี้นะคะ ของเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ เขาสร้างขึ้นมาเพื่อให้แต่ละดวงจิตอะค่ะ ได้เรียนรู้ตื่นรู้และ ค่อยๆปลดกรรมของแต่ละ บุคคลค่ะ ที่มันสะสมมาเนิ่นนานในแต่ละแต่ละภพแต่ละชาตินะคะ ให้มันปลดไปได้เร็วขึ้น เพราะว่าการสะท้อนกันของแต่ละดวงจิต แต่ละคนที่เข้ามาชีวิตอะค่ะ ถ้าเรา ฉลาดที่จะเรียนรู้ ฉลาดจะเลือกที่จะเรียนรู้ ในสิ่งที่สะท้อนนะคะ เราก็จะสามารถปลดสิ่งเหล่านั้นไปได้อย่างง่ายดาย เพียงแค่เราไม่ซับมันเอามาค่ะ แล้วก็เรียนรู้ สาเหตุคืออะไร ทำให้เกิดผลเช่นนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ดับมันที่เหตุอะค่ะ และผลมันก็จะดับไปเอง เพียงรู้ที่มาที่ไปของชีวิตอะค่ะ เข้าใจความเป็นไป ไม่แบ่งแยกไม่ตัดสิน ทุกคนก็จะได้รับความสุขที่แท้จริง เจอเป้าหมายที่แท้จริงในการที่เราเลือกลงมา เล่นในโลกใบนี้นะ ลงมาเรียนรู้ค่ะ ในสิ่งที่บางเรื่อง ดวงจิตเราที่อยู่บนพลังงานต้นกำเนิดจะรู้สึกว่ามันว่างว่างว่างเปล่า มันช่างนิ่งนิ่งสงบ ขอลงมาเล่นนิดนึง เล่นเสร็จแล้วอาจจะลืมตัวลืมตนนะคะ ก็เลยถูกกระตุ้นให้ตื่น แล้วก็ เดินทาง ย้อนกลับไปสู่บ้านที่เราจากมาแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้น ไม่มีความแตกต่างอะค่ะ ในโลกใบนี้ ทุกอย่างเป็นเส้นทางเลือก เส้นอย่างอยู่บนเส้น ทุกอย่างอยู่บนเส้นไทม์ไลน์ที่เขาเลือกกันเองอะ เราเลือกจะไปเส้นไทม์ไลน์แห่งความ มั่งคั่งร่ำรวยแห่งความสงบสุขแห่งความราบเรียบแห่งความคล่องตัว เราก็จะได้อยู่เส้นทางนั้นนะคะ แต่ถ้าเราเขียนบทมาเพื่อที่จะ ไปอีกเส้นแนวทางหนึ่งก็ อาจจะเป็นเพราะว่าเราต้องการที่จะเรียนรู้และไปส่งต่อว่า เราจะกลับจากเส้นทางนั้นกลับมาสู่เส้นทางแห่งความราบเรียบได้อย่างไร ก็เป็นเป็นบทที่เขาเขียนไว้ค่ะของแต่ละบุคคล เราไม่สามารถไปตัดสินหรือจะไป แบ่งแยกใครได้เลย เพราะว่า เรารู้แล้วว่า เขาก็คือเราเราคือเขา เพราะว่าเรามาจากแหล่งพลังงานเดียวกัน เพียงแค่กระจายตัวแตกตัวกันออกไปเป็นดวงจิตต่างๆ แล้วก็ลงมาเล่นที่จะเรียนรู้และกลับไป แค่นั้นเองค่ะ ในวันนี้ในหัวข้อของของนักเล่นแร่แปรธาตุทางจิตวิญญาณนะคะพี่ก็อธิบายเนาะประมาณนี้นะคะ ตามความเข้าใจของตัวเอง ตามองค์ความรู้ที่มันเกิดขึ้นมาในดวงจิตนะคะ และอยากจะส่งต่อให้ผู้คนที่เข้ามารับฟังค่ะ ได้รับรู้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในจิตมันเป็นยังไง เรามาจากไหน เราต้องไปที่ไหน แล้วเราจะเลือกวางจิตเราอย่างไรในการรับรู้สภาวะอารมณ์ต่างๆในชีวิต ไม่ใช่เพื่ออะไรค่ะ เพื่อดวงจิตของเราเอง เพื่อที่จะได้ละ กลับบ้านนะคะ ที่แท้จริงตามเจตจำนงที่เราเลือกของแต่ละบุคคลแค่นั้นเองค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนจงมีความ เข้าใจนะคะ เลือกที่จะเรียนรู้ไม่แบ่งแยกไม่ตัดสิน ได้เลื่อนระดับขึ้นสู่มิติที่ห้า ทางจิตวิญญาณได้อย่างง่ายดายนะคะ คล่องตัวในทุกๆด้าน ขอให้มีความสุขกับทุกคนนะคะ เพราะพลังงานแห่งความสุขเป็นเรื่องความถี่ที่สูงนะคะ เมื่อเรามีความสุขมีความถี่ที่สูง รอบข้างเราก็จะเป็นแบบนั้นเช่นกัน แค่เราตื่นรู้แค่คนเดียวค่ะ เราสามารถปลุกคนรอบข้างให้ตื่นรู้ได้อย่างง่ายดาย ขอเพียงเริ่มต้นที่ตัวเรานะคะ และไม่กังวลเลยว่ารอบข้างจะเป็นเช่นไร ทำตัวเราให้ดี รอบข้างก็จะดีเองค่ะ เราไม่สามารถเปลี่ยนใครได้นะคะ หลายๆท่านก็พูดกันไว้ จากผู้ตื่นรู้นะคะ เราไม่สามารถเปลี่ยนใครได้เลยจริงๆ เราเพียงแค่เปลี่ยนที่ภายในของตัวเองนะคะ กลับเข้ามาเรียนรู้ภายในของตัวเอง เดินตามแนวทางเส้นทางที่องค์คุรุภายในบอก แล้วเราจะได้กลับบ้านอย่างแท้จริงได้อย่างง่ายดาย ไปสู่ความนิ่งว่างสว่างสงบ ไร้ซึ่งอัตตาตัวตนนะคะ ไม่ต้องยึดใดๆทั้งสิ้น กลับไปสู่ความว่าง ด้วยจิตที่ว่าง นิ่งสงบกันทุกคนนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ